ใหญ่ขึ้นมาเพราะทุกอย่างมันเริ่มต้นจากจุดเล็กๆนั่นพร้อมกับคิดไปว่านี่เราโง่จริงๆที่ถามอะไรแบบนั้นออกไปแต่ทันใดนั้นนักสืบอูก็ต้องหยุดชะงักล่ะครับเพราะว่ามันมีเสียงดังก้องอยู่ในหัวของเขาว่าท่านประธานคุณเชื่อใจในตัวผมไหมนักสืบอูที่ได้ยินเช่นนั้นก็หันหลังกลับไปดูซองทันทีแต่เขาก็ไม่เจอซองยืนอยู่ตรงนั้นแล้วล่ะครับแต่ทันใดนั้นเสียงมันก็ได้แทรกเข้ามาในหัวของเขาขึ้นเรื่อยๆฉันเชื่อในตัวนายถ้าอย่างนั้นผมขอให้คุณเชื่อในสิ่งที่ผมกำลังจะแสดงให้คุณได้เห็นด้วยนะครับและภาพทุกอย่างในอดีตมันก็ได้ไหลเข้ามาในหัวของนักสืบอูทันทีมันทำให้เขานั้นค่อนข้างที่จะแปลกใจมากว่าสิ่งนี้มันคืออะไรกันแน่ฮันเตอร์ซองจินอูถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วแล้วก็พวกเราไม่สิผมจะช่วยคุณได้ยังไงคุณซองแต่พอนักสืบอูได้สติขึ้นมาบ้างแล้วเขาก็ต้องแปลกใจละครับเพราะว่าชื่อซองจินอูนั้นมันคือชื่อนักเรียนที่ตัวเองได้คุยด้วยเมื่อกี้แต่เสียงในหัวของเขาก็ยังดังขึ้นอย่างไม่หยุดหย่อนฮันเตอร์ซองฮันเตอร์ซองฮันเตอร์ซองจินอูและสิ่งที่เขาได้เห็นในตอนนี้ก็คือความทรงจำทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตกำลังหลั่งไหลเข้ามาในหัวของเขาเขาได้เห็นตัวเองในอีกโลกหนึ่งที่ได้ถูกลืมไปโดยผ่านของตัวซองจินอูทั้งเรื่องเกรด monster hunter และผู้ปกครองรวมไปถึงเหล่าจักรพรรดิด้วยเรื่องแบบนี้มันเป็นไปได้ยังไงกันเรื่องพันนี้นะฮันเตอร์ซองอย่าบอกนะว่านายคิดจะสู้กับพวกมันคนเดียวนะใช่แล้วครับเพราะพวกเทพเหล่านั้นไม่ชอบการบิดเบือนการไหลเวียนของเวลาและเรื่องราวทั้งหมดที่นักสืบอูคนปัจจุบันได้ลืมไปตอนนี้เขาก็จำเรื่องราวได้ทั้งหมดแล้วล่ะครับจึงได้ถามซองไปว่ามันนานแค่ไหนแล้วที่นายต้องต่อสู้กับพวกนั้นตามลำพังในรอยแยกระหว่างมิตินะแต่นักสืบอูก็ได้คิดคร่าวๆแล้วล่ะครับว่าถ้าอ้างอิงตามช่วงเวลาในปัจจุบันที่ซองได้หายสาบสูญไปก็คือ2ปีแต่ว่าเรื่องนั้นน่ะมันไม่สามารถที่จะจัดการได้ในระยะเวลาแค่2ปีหรอกนะฉันรู้ดีเลยล่ะซองจึงได้บอกกับนักสืบอูไปละครับว่าที่ผมต้องต่อสู้อยู่ในนั้นก็คือ27ปีครับนักสืบอูที่ได้ยินซองตอบมาแบบนั้นก็ค่อนข้างที่จะโคตรตกใจเลยล่ะครับเพราะว่ามันเป็นเวลาที่นานมากๆเขาจึงได้ถามซองไปว่านายไม่เสียใจในสิ่งที่ตัวเองเลือกลงไปใช่ไหมซองเลยได้ตอบนักสืบอูไปว่าไม่เลยครับต่อให้ผมต้องเลือกอีกสักกี่ครั้งผมก็ยังจะตัดสินใจแบบเดิมอย่างแน่นอนดูเหมือนว่าตอนนี้นายจะรู้สึกมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นเลยนะซองจินอูใช่แล้วล่ะครับแต่ปัญหาที่ผมมีตอนนี้ก็คือเรื่องที่ผมไม่แก่ลงเลยจึงต้องคอยเปลี่ยนตัวตนของตัวเองไปเรื่อยๆนี่แหละนักสืบอูที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้แต่คิดละครับว่าเขาทั้งเป็นอมตะและยังมีอายุวัฒนะอีกนี่เขาได้รับพลังที่เทียบเท่ากับพระเจ้ามาแล้วสินะแต่ถึงอย่างนั้นเขากลับเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่อย่างคนธรรมดาคนหนึ่งนักสืบอูที่เห็นว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ไปแล้วจึงได้ถามซองไปละครับว่าแล้วหลังจากนี้นายจะเอายังไงต่อล่ะผมเองก็ยังไม่ได้คิดเอาไว้เลยล่ะครับถ้าอย่างนั้นลองมาทำงานกับฉันดูไหมล่ะนักสืบอูได้ถามซองไปคุณหมายถึงตำรวจนั่นเหรอครับใช่แล้วล่ะพักนี้พวกอาชญากรว่าตัวเองกำลังจะถูกฆ่าจากพวกเงาสัตว์ประหลาดให้พวกเราฟังนะและพวกเขาก็ไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติอีกเลยซองจึงได้บอกกับนักสืบอูไปว่าแต่ถ้าผมไปเป็นตำรวจจริงๆแล้วก็กลัวจะไม่เหลืองานอะไรให้ตำรวจคนอื่นทำเลยนะสิครับ <laughs> ฉันก็ทำงานหนักเพื่อจะเห็นโลกแบบที่นายว่ายังไงล่ะนักสืบอูได้บอกกับซองไปซองเลยได้บอกกับนักสืบอูไปว่าเดี๋ยวผมจะลองเก็บไปคิดดูก่อนแล้วกันนะครับพร้อมกับเดินจากไปทันทีและแล้วเวลาก็ได้ผ่านล่วงเลยไปละครับแล้ววันหนึ่งในปลายเดือนของเมษายนจู่ๆสิ่งที่เรียกว่าเกตก็ได้ปรากฏขึ้นจึงได้มีนักเดินทางคนหนึ่งได้โทรไปแจ้งศูนย์ช่วยเหลือฉุกเฉินว่ามันมีบางอย่างกำลังแตกออกมาและมันยังเป็นรอยแตกจำนวนมากอีกด้วยหน่วยช่วยเหลือฉุกเฉินก็ค่อนข้างที่จะงงแหละครับจึงได้ถามนักเดินทางไปว่ามันมีอาคารในทะเลทรายอยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอคะรอยแยกที่คุณกำลังพูดถึงนั้นมันเกิดขึ้นตรงไหนหรอนักเดินทางคนนี้ก็ไม่รู้จะอธิบายกับศูนย์ช่วยเหลือยังไงดีล่ะครับจึงได้บอกไปว่าอ๋อมันอยู่บนท้องฟ้านะครับตอนนี้ท้องฟ้ามันกำลังแยกออกจากกันและภาพก็ได้ตัดมาที่อพาร์ตเมนต์ของซองซึ่งตอนนี้เขากำลังทำการบ้านที่โรงเรียนอยู่แต่เขาก็สัมผัสได้ว่าไอ้ความรู้สึกนี้มันมีเกตปรากฏออกมาอย่างแน่นอนซองจึงได้ออกมาพบกับทูตเจ้าผู้ปกครองอีกครั้งแล้วก็ได้ถามไปว่าทั้งหมดนี่เป็นฝีมือของนายกับพวกเจ้าผู้ปกครองอย่างนั้นเหรอทูตที่ได้ยินเช่นนั้นก็รีบบอกปฏิเสธไปแล้วครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับนายเองก็น่าจะรู้การเคลื่อนไหวของพวกนั้นดีว่ามันแตกต่างจากพวกเรานะซองที่ได้ยินทูตตอบมาแบบนั้นก็ได้ถามต่อไปแล้วครับว่าแล้วถ้าหากไม่ใช่ฝีมือของพวกนายแล้วนายพอจะรู้หรือเปล่าว่าเป็นฝีมือของใครทูตเลยได้บอกกับซองไปว่าเมื่อไม่นานมานี้มีพวกที่มาจากต่างโลกได้เดินทางข้ามมายังโลกนี้และดูเหมือนว่าพวกนั้นจะเปลี่ยนเส้นทางทันทีหลังจากที่ถูกทูตสวรรค์โจมตีนะแต่ซองก็ยังแปลกใจละครับว่ามีที่อื่นตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องเลือกมาที่นี่ด้วยทูตก็เลยได้บอกกับซองไปว่าพวกนั้นเป็นเผ่ายักษ์ที่ต้องคอยกินเศษหินจากดาวดวงอื่นเพื่อให้ตัวเองนั้นสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้แต่ในโลกอื่นๆสิ่งมีชีวิตที่กำลังลุกลานมายังโลกนี้จะถูกเรียกว่าไททันฉันเองก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมพวกนั้นถึงเลือกมาที่โลกนี้กันซองที่ได้ยินเช่นนั้นก็รู้ได้ทันทีเลยละครับว่าเจ้าพวกที่มาลุกลานนี้ไม่ใช่มิตรอย่างแน่นอนถ้าจะให้พวกเบื้องบนลงมาจัดการมันก็อาจจะสายเกินไปถึงแม้ว่าพวกนั้นจะมาที่นี่ด้วยการเชื่อมต่อเกตจากโลกของตัวเองมายังโลกของเราแต่ก็คงต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะถึงตอนนั้นทุกอย่างมันก็คงลาบเป็นหน้ากองไปนานแล้วเพราะฉะนั้นฉันจะเป็นคนจัดการเองและภาพก็ได้ตัดมาที่ทะเลทรายแถวชายฝั่งตะวันออกของสหรัฐอเมริกาพวกทหารก็ได้มาตั้งฐานทัพกันอยู่ที่นี่แหละครับพร้อมกับปิดกั้นไม่ให้คนภายนอกได้เข้ามาได้พวกเขานั้นยังได้เรียกผู้เชี่ยวชาญทุกแขนงเข้ามาตรวจสอบในพื้นที่ดังกล่าวแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีผู้ใดที่สามารถให้คำตอบกับเรื่องนี้ได้เลยเพราะว่าพวกเขานั้นไม่เคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อนแต่ผู้บังคับบัญชาก็ได้บอกกับทุกคนไปแล้วครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงไปนะถ้ามีอะไรโผล่ออกมาจากรอยแยกนั้นจริงๆแล้วก็คนของพวกเราจะเป็นคนจัดการพวกมันเองแต่ทันใดนั้นพวกเขาก็ต้องตกใจมากละครับเพราะไม่ว่าจะเป็นรถถังหรือตัวของพวกเขาเองนั้นอยู่ๆก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้ากันหมดและนี่ก็เป็นฝีมือของซองนั่นเองเพราะเขาเห็นว่าอาวุธแบบนั้นน่ะไม่มีทางต่อกรกับพวกมันได้อยู่แล้วจึงคิดว่าจะเคลียร์พวกทหารออกไป ให้ออกห่างจากพื้นที่อันตรายนั่นเอง และตอนนี้ซองก็พร้อมมากแล้วล่ะครับ และพอซองได้มองขึ้นไปบน gate เขาก็สัมผัสถึงพวกมันได้อย่างชัดเจน พวกมันมีความกระหายที่จะกลืนกินที่นี่รุนแรงมาก และในอีกไม่ช้าพวกมันจะออกมาจาก gate กันอย่างแน่นอนซองที่เห็นว่าทุกอย่างมันใกล้จะเริ่มแล้ว เขาก็ได้เอามีดของเขาออกมาทันที แล้วก็ได้พูดออกมาว่า เข้ามาเลย เพราะคนที่พวกแกจะต้องสู้ด้วย ก็คือจักรพรรดิที่เป็น hunter ยังไงล่ะ พอซองได้พูดจบพวกไททันก็ออกมาจาก gate กันทันที และจำนวนของมันก็ยังเยอะมากอีกด้วย แต่พอมันได้เห็นซองที่ยืนอยู่คนเดียวแล้ว มันก็ได้พูดออกมาอย่างผิดหวังแล้วครับว่า อะไรกันเนี่ย มีแกแค่คนเดียวอย่างนั้นเหรอ ที่พยายามมาเพื่อที่จะหยุดพวกเรานะซองก็ได้ตอบกับมันไปว่า ฉันดูเหมือนว่ามาคนเดียวอย่างนั้นเหรอ พอซองพูดจบพวกทหารเงานับไม่ถ้วนของซอง ก็ทยอยปรากฏตัวออกมากันอย่างต่อเนื่อง โอ้โห นี่มันก็ไม่เลวเหมือนกันนี่ พอทหารเงาทุกตนของซองออกมาครบกันหมดแล้ว ซองก็ได้สั่งให้พวกทหารเงาโจมตีพวกไททันทันที ภาพได้ตัดมาที่ห้องของผู้นำอเมริกา เขาก็ได้แต่คิดแล้วครับว่ารอยแยกที่อยู่บนท้องฟ้านั่น จู่ๆมันก็มีบางสิ่งทยอยกันออกมา นี่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่เขาก็คิดว่าจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ โดยที่ไม่บอกประชาชน เพราะเขาคิดว่าจะสามารถจัดการพวกมันได้ แต่ก็มีรายงานจากแฮร์ริสันที่อยู่ในเหตุการณ์ล่ะครับ ได้บอกมาว่าเหตุการณ์ทั้งหมดได้คลี่คลายแล้ว แต่พวกเขานั้นก็ต้องนำเรื่องนี้ไปหารือกันในที่ประชุมล่ะครับ และพอพวกเขาได้เปิดภาพที่ได้มาจากโดรนพวกเขาก็ต้องตกใจกันมากล่ะครับ เพราะเขาได้เห็นว่ามีมนุษย์คนหนึ่งได้ยืนอยู่ใจกลางพวกสัตว์ประหลาดนั่น และถ้าพวกเขามองกันดีๆแล้ว ชายคนนั้นยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย และน่าจะเป็นคนทวีปเอเชียอีกด้วย แต่พวกเขานั้นก็ไม่สามารถหาข้อมูลชายคนนี้ได้เลยล่ะครับ และภาพก็ได้ตัดมาที่สนามรบอีกครั้ง ไม่ต้องบอกก็พอที่จะรู้กันได้ล่ะครับว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายได้เปรียบ เพราะพวกทหารเงาของซองนั้น พวกเขาจะไม่ลดจำนวนลงอย่างแน่นอนตราบใดที่มานาของซองยังมีเหลือ จึงทำให้พวกไททันนั้นถูกต้อนอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังมีอีกหลาย ๆ ตนล่ะครับ ที่ยังดูเฉยๆและนิ่งสงบอยู่ อย่างเช่นตัวนี้นั่นเอง เพราะว่ามีดความมืดของซองที่พุ่งเข้าไปโจมตีมันนั้น มันไม่ได้ผลเลยล่ะครับ ไททันตัวนี้ที่เห็นการโจมตีที่ไร้ประโยชน์ของซองแล้วก็ได้พูดออกไปล่ะครับว่า <laughs> พริกที่น่าสมเพชแบบนี้มันใช้กับข้าไม่ได้ผลหรอกนะ แต่ทันใดนั้นเจ้าไททันมันหน้าตัวนี้ก็ต้องตกใจล่ะครับ ที่เห็นซองได้รวบรวมพลังเวทไว้ที่มือซ้ายของเขาจนมีขนาดใหญ่ แล้วก็ได้ตบลงมาที่ไททันตัวนี้อย่างจัง แต่ว่าในการโจมตีครั้งนี้มันก็ยังไม่ได้ผลกับมันล่ะครับ มันจึงได้ลุกขึ้นมาและก็ได้พูดว่า ดาวเคราะห์ดวงเล็กในส่วนที่ห่างไกลของจักรวาลเช่นนี้ กลับมาเจอผู้ที่มีพรสวรรค์ แต่ทว่าแกกลับใช้มานาทั้งหมดเพื่อควบคุมพลังอย่างเต็มที่ มันแสดงให้เห็นว่าเผ่าพันธุ์ของพวกแกน่ะยังด้อยพัฒนายิ่งนัก และในอีกแง่หนึ่งพวกเราเหล่าไททันจำเป็นต้องลดขนาดลง เพื่อต่อสู้ด้วยพลังทั้งหมดที่มีน่ะ <laughs> แน่นอนว่าผู้ที่สามารถทำเช่นนี้ได้ คือสุดยอดนักรบแห่งไททันเท่านั้นยังไงล่ะ แต่ถ้าหากแกร้องขอชีวิตตอนนี้แล้วก็อาจจะยกโทษให้เป็นกรณีพิเศษก็ได้นะ พอไททันตัวนี้ได้พูดจบดาบของเบลเลียนก็ได้มาสะบั้นคอของมันกระเด็นออกจากบ่าไปเพียงแค่ดาบเดียวเท่านั้นเองล่ะครับ แต่ก่อนที่เบลเลียนจะเข้ามานั้นเขาก็เหมือนที่จะได้ยินนายของเขาได้พูดกับไททันตัวนี้อยู่ล่ะครับ จึงได้ถามซองไปว่า ขออภัยครับนายท่านไม่ทราบว่าข้ามาขัดจังหวะในการสนทนาของท่านหรือเปล่าซองจึงได้ตอบไปว่า ไม่เลย อีกอย่างนะพวกมันดูอวดดีกันเกินไป ยังไงก็ช่วยจัดการพวกมันเป็นพิเศษหน่อยก็แล้วกันล่ะ รับทราบให้เป็นหน้าที่ของข้าเองนายท่าน เบลูนั้นก็คือคืนเป็นพิเศษมากเลยล่ะครับ และภาพก็ได้ตัดไปที่ห้องประชุมของพวกผู้นำอเมริกา ตอนนี้พวกเขาไม่รู้ข้อมูลของชายปริศนาที่อยู่ในสงครามของครั้งนี้เลย แต่อดีตประธานสมาคมฮันเตอร์ก็ได้บอกกับทุกคนไปละครับว่า แต่ยังมีอีกคนนึงนะที่จะสามารถบอกเราได้ว่า คนที่มีพลังขนาดนี้เป็นใครกันแน่ นั่นก็คือมาดามนอร์มาเชลเนอร์นั่นเอง และภาพก็ได้ตัดมาที่สนามกีฬา การแข่งขันกีฬาของโรงเรียนประจำชาติซองนั้นก็ได้มาถึงสนามแข่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ แต่เขาก็ต้องตกใจมากที่เขาได้เจอกับคนรู้จักเป็นอย่างดี นั่นก็คือคิมซอนนั่นเอง แต่ตอนนี้เขาอยู่ในฐานะที่เป็นมนุษย์ เพราะว่าซองนั้นได้ย้อนเวลากลับไปนานมาก มันจึงทำให้ซองที่ได้เห็นนั้นคิดถึงเขาเป็นอย่างมาก เพราะเจ้าคนนี้ก็คือไอออนสุดที่รักของเขานั่นเอง แล้วตอนต่อไปนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็มาติดตามกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับตอนนี้จบแล้วครับบ๊ายบาย